นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวหลอดทงหลอดทางมาแล้วก็เบิ้งพี่น้อง ลุงเขียวมาพาพี่น้องมาเบิ้งปลาขวานครับผมเรียนแต่ทุบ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 พี่น้องไป นี่พี่น้อง นี่สิเป็นปลาเชียงหน่อยเป็นปลาอย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เพิ่งได้พี่น้องคน เสียงเรียนแตกซัวสวดอยู่พี่น้องเสียงปลาเชียงหน่อยครับผม นี่ครับผมนี่ เมืองทางกับมีน้ำพี่น้องนี่ ทางนี้เป็นป้าเขาป้าแต่บ่มีครับผม นี่ครับ เรียนแตกอยู่สวดสวดอยู่พี่น้องปลาเชียงหน่อยครับผม นี่พี่น้องฟังเสียงบ่ เดี๋ยวลุงเจียวสิได้ไปเอาวิ่งเอาคุมาใส่เอานะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง นี่ ไปเชียงหน่อยพี่น้องไปเชียงหน่อยแล้วอยู่สวดสวดอยู่พี่น้องพุ่นนะ เห็นบ่พี่น้อง ฟังเสียงบ่ครับผม ก็ติดตามผมติดตามลุงเขียวพาพี่พ่อน้องหาเอา นี่พี่น้อง ครับป้าหมองนี่แลนสวดสวดสวดอยู่พี่น้องนี่ เบิ้งพี่น้องก็เบิ้ง ไปเชียงหน่อยครับผม มามันฝนบ่ตกมันขวดเนาะพี่น้องเนาะ ยังอยู่ในป่าเขา พี่น้อง นี่พี่น้อง เรียนแต่ที่สวดสวดอยู่ไปเชียงหน่อยครับผม ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง พูดนะแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผมเป็นปลาขวานครับผม ก็ติดตามครับผมเขียวผ้าปีพระน้องเลาะหาเบิ้งอีกลงมาทางเหมือนกันพี่น้อง ติดตามผมติดตาม นี่ครับผม กระแตกทั่วทั่วอยู่พี่น้อง แต่ต้องเจียวกับคู่กับหวิงมาแล้วพี่น้องนี่ ลุงเจียวก็สิมาสาเอาอยู่นี่ มาห้าวอยู่นี่พี่น้อง นี่ พี่น้อง นี่ ต้องบอกเสือเพิ่งพี่น้อง นี่ปอเขาครับผมนี่ นี่ ลุงเขียวก็สิมาปอน้ำมันนี่แหละพี่น้องนี่ ก็ รอบางวันลุงเขียวสวยหน่อยได้หลายสำเนียงพี่น้องเนาะฟังเสียงเพิ่นไป แลนตรวจสัวสวดอยู่พี่น้อง นี่ครับผม เนี่ยมาเบิ่งทางนี้ นี่ลุงเขียวเอาเสือกูมาเจียมาขวดเอากระบองลุงเขียวเบิ่งไว้แล้วนะครับผม นี่เพิ่งไปเช็คหน่อยประกอหน่อยขึ้น แต่ที่สวดสวดพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับผม เขาก็จะถาฟังเสียงเพิ่น เป็นครับผมนี่ นี่ครับ นี่ทางนี้มากคือกัน นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่มองนี่ใหญ่ครับผม หลายอยู่ป่ากับสิหลายอยู่พี่น้อง นี่ครับผม มามาพี่น้องมาปลาขวานน้ำกันเด้อพี่น้องไอ้พุ่นปลาเชียงหน่อยแลนแดดแดดอยู่พุ่น มามาพี่น้องมา มาหาเอาปลาขวานน้ำกันมาเอาไปทมก ไปแกงสมใส่ใบมะขามอ่อน นี่ครับผม นี่พี่น้องนี่มามามาพี่น้องมา ติดตามกับผมลุงเขียวสอกวนกับผม นี่ครับผมพี่น้อง ลุงเขียวก็จะเปิดไปน้ำมูนี่พี่น้อง นี่ ครับผม เปิดไปก่อนพี่น้องเพิ่งอีปูใหญ่พุ่นนะพี่น้องนี่ปูใหญ่ปะ เปิดไปผมเอาครับผม นี่ครับผมเปิดไปลองไปลองไว้ พี่น้อง นี่ ให้เปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เริ่มลองน้ำเลยพี่น้อง นี่ ปลาเค็งหน่อยครับผม ครับผมห้อยเปิดไปเปิดไปน้ำมันนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเปิดไปน้ำมันนี่แหละพี่น้อง ครับผม เอาตรงหาน้ำรองตัวนี้ไว้ พี่น้องเรียนแท้แทบอยู่พี่น้อง เจ้าหน้ามันหลายพี่น้องหน้ามันหลายอยู่ แล้วลุงเขียวว่าสีตาเอาเราสีตาได้บ่เนี่ย เจ้าตัวนี้สีหลายครับผม นี่ ตัวหน้ามันหลายอยู่พี่น้องมันสานอยู่ ครับผม ฟังเสียงเป็นเรียนพี่น้องแท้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 อยู่ อย่า แดนอยู่พี่น้องแดนอยู่ หน้ามันหลายตัวนี้ พี่น้อง ปูตัวกลางโค้งตัวใหญ่ปุ่นไปแล้วพี่น้องปุ่น ผม พี่น้องปุ่น แท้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 ไปอยู่พี่น้องปุ่นปลาเค็งครับผม นี่ผม นี่พี่น้อง เปิดไป นี่ แท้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 อยู่ นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง มันหลายอยู่พี่น้องปลาเค็งหน่อย แต่น้ำมันหลาย เขียวเลยว่าติด เอาหมดรุ่นไหนบ่จังสินะ ต้องช่วยมาสาดีสาได้บ่พี่น้อง พี่น้อง ผม นี่ครับผม ไปเชียงหน่อยแดนที่เก่า พี่น้อง มึงเป็นแดนไปบ่ ติดตามลองติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเขียวเด้อผมเขียวเสียเอาปุ่นละครับผม
นี่ครับผม หลังจาก เอามาแล้ว มันนี่ก็ ล้างแล้วพี่น้อง ล้างน้ำล้างหยังแล้ว ก็ ตะมันอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ตัวปลาเข็งโอ้ยตัวงาม เอากันมาล้างต้มล้างหยังออกตอนไปเอาก็บ่เห็นดอกพี่น้องเพราะว่ามัน ลงไปผู้เดียว กล้องก็ตั้งไว้ <laughs> เทิง พี่ละลงไปลุยขี้ตมขี้ตมมันตั้งไว้ป่าเขาครับผม เอามากับเบิ่งนี่ตัวปลาเข็ง พี่ตัวพ่องามก็สิเอาไป ใส่แหยบไปแต่ใส่แหยบกบน้ำแน่ เออก็นั่นก็สิ เอาไปแกง ใส่ปูหรือเป็นป๋อใส่ปูจั่งซี้พี่น้องคือสิเข้าท่าว่ะลุงเขียวว่า เอ้า ก็รอมาอยู่มากินนำกันครับผม ก็มีหยังก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับลุงเขียวนำว่าลุงเขียวไปพี่น้องหาหยังก็เอาติดตามเบิ่งตอนต่อไปครับผม